CSC โลตัสคำเที่ยงเนาะอ่ะสามารถเลือกคำถามได้เลยครับ คำถามมันอาจจะซ้อนกันที่ได้นะโอเค
อืม นี่ค่ะ
เอ่อข้อนี้เป็นลูกค้ากลุ่ม iOS แหละแล้วก็พอดีเขาเพิ่งมาใช้ Galaxy ยังไม่คุ้นกับปุ่มนำทางนะอันนี้เอาลงเลยเรามีวิธีการปรับแต่งหน้าตายังไงดี
อ่า ก่อนอื่นนะคะก็เข้าแนะนำลูกค้าเนาะเข้าที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่อ่าจอแสดงภาพนะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่าแถบการนำทางค่ะ แล้วก็เราสามารถ อ่าปรับได้ค่ะ เป็นท่าทางการปรับ
ปรับปุ๊บหน้าตาเป็นแบบไหนครับเนี่ย
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อจะเป็นแบบนี้
เราสามารถกลับแบบนี้ได้เลย
เอาแล้วปุ่ม home หายเงี้ย Circle to Search ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ค่ะ ก็จะเป็นการกดค้างเนาะ
อ๋อกดที่เดิมนั่นแหละ
กดที่เดิมค่ะ
โอเค
แล้วก็สามารถวงกลมได้เลยค่ะได้เลย
โอเคอ่ะข้อที่สอง
ข้อที่สองอืม
ลองเลือกดู
เป็นอันนี้
สามสิ่งที่ต้องเน้นย้ำหลังจากที่เราขายแล้ว unbox แล้วอ่ะอ่ามีอะไรบ้าง
อ่า
อ่าวางได้เลย
ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราขายเครื่องให้ลูกค้าเสร็จแล้ว เราสอบถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้ามี Gmail หรือยัง ถ้าลูกค้ายังไม่มี Gmail เราก็สมัคร Gmail ให้ลูกค้า แล้วก็ลง Samsung Account ให้ลูกค้าด้วย ค่ะ สมัคร Samsung Account แล้วก็แนะนำ Samsung อ่า Member ให้ลูกค้า
อือฮึ เออ
ค่ะ Samsung Member ก็มี หลักๆเลยก็คือ อ่า Galaxy Gift สามารถ ใช้เป็นส่วนลดค่าที่พักค่าอาหารได้ แล้วก็จะมีการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับ
อืม
Samsung ข้างในได้เลยค่ะ
อืม โอเคอ่ะต่อไป
ไปนี่
เอ่ออันเนี้ย ลูกค้าอาจจะเคยคุ้นชินกับ iOS อยู่วันนี้เปิดใจอยากจะมาใช้ Android ละแต่ว่า รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีความปลอดภัยหรือเปล่าเราจะมีใครข้อกังวลลูกค้ายังไงดีอันนี้วางเลยนะ
อ่า ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็ เราสามารถ อ่า Samsung อะค่ะ จะมีตัว บล็อกเกอร์
อือฮึ
บล็อกมิจฉาชีพเนาะ จะเป็น เข้าไปเปิดในตั้งค่าได้เลย
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ อืม เปิดไปความส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตัวบล็อกอัตโนมัติ
อืม
ค่ะ เราสามารถปรับ เราสามารถเปิดได้เลย ตัวเนี้ย
นะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมความปลอดภัยเมื่อกี้เราบอก auto blocker มาหนึ่งอย่างละ
อ่า จะเป็น Samsung Knox
อืม
ค่ะ แล้วก็มี Secure Folder
Secure Folder เอาไว้ทำอะไรครับ
แล้วก็
Secure Folder
เป็น อ่า เขา เรียก เป็นโฟลเดอร์ที่ ปลอดภัย
อือฮึ
เป็นความส่วนตัวของเราอะค่ะ
อืมเก็บอะไรได้บ้าง
ต้องเก็บข้อมูลเก็บรูป เก็บเอกสารอย่างเงี้ยค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมความปลอดภัย
แล้วก็เป็น Samsung Plus ที่เราสามารถตั้งรหัสเข้าแอปต่างๆได้
โอเคอ่ะ ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายเป็นตัวนี้
ลูกค้าเห็นในข่าวนะตอนนี้เห็นบล็อกเกอร์ต่างๆเข้ามาบอกว่าตอนนี้ Google Play Protect มันบล็อกแอปมิจฉาชีพได้แล้วนะลูกค้าเลยสงสัยว่าเอ๊ะมันก็มีมานานแล้วเนี่ยแล้วเมื่อก่อนมันไม่ได้บล็อกเหรอเราจะมีวิธีการบอกยังไงดี
อ่าจริงค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้เนาะมีตั้งแต่ Android สิบเอ็ด แล้วค่ะ แล้วก็ จะเป็นตัว อ่า บล็อกแอป
ตัวใหม่เนี่ยเขามาช่วยบล็อกแอปอะไรไง
ตัวใหม่ช่วยบล็อกแอปจาก Play Store ค่ะ ที่ บล็อกแอปจาก Play Store ที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า
ก็
บล็อกแอป
แอป
ที่มาแอปอื่นแหล่งที่มาอื่นที่ไม่ใช่จาก
แอป
Play Store
เอ อนะเพราะเมื่อก่อนนะมัน
ค่ะ
Play Store ตอนนี้มันก็สามารถดูได้ด้วยเผื่อลง เอ พี เค นู่นนี่นั่นเนาะเผื่อแบบแอปมันแบบไม่มีความปลอดภัยอะไรเงี้ยเขาสแกนให้เขามีการ
ค่ะ
สกรีนให้อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกชั้นที่สองก็อย่างที่เราบอกเมื่อกี้แหละตัว Auto Blocker เมื่อกี้แหละ
เป็น Auto Blocker ค่ะ